สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องฟองจะมากิน ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ
กินอะไรไม่รู้ หม้อร้อน
มะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ใส่เลยแล้วหนู
ใส่เลย
เออต้องใครจะเนี่ย ถ้วยร้อนถ้วยร้อน เขาเรียกถ้วยร้อน หนูต้องเอาให้น้ำมันท่วมๆไม่ไข่แตก ไม่แตกไม่แตกกำลังดีกำลังดี
ใส่หรือเปล่าแตกละ
ฮ่า อ่ะทิ้งขยะให้ เออ นี่นี่นี่อันนี้ถ้วยเขานะคะ
มันจะร้อนนะ
ต้องเอาอันนี้มันออกไหมไม่ต้องใช่ไหม เพราะอ่ะ ใส่เลย ใส่เลยใส่เลยตื่นเต้น อุ้ย
นี่
เออเดี๋ยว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 
แม่เดี๋ยวมันร้อนมือนะ
เอาเร็วเร็วเลยปิดปิดปิด
แม่มันจะละลายนะน่ะ
เอาเหรอมันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
My God เอานี่ออกทั้งนั้นอ่ะ โอ้ โอเค
ปิดดิปิด
ต้องเอานี้ออกไหมไม่ต้องใช่ไหม <laughs> ตื่นเต้น
แม่ตื่นเต้น
ตื่นเต้นไงอ๋อเราทำเราลองครั้งแรกเนาะเราไม่รู้อ่ะเออเราตื่นเต้นเป็นธรรมดาถ้าเรากินบ่อยๆเราก็จะไม่ตื่นเต้นแล้ว อันนี้เรา test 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 น้องฟองจะกินนะคะแต่แม่จะกินข้าวนะกินข้าวกับ คั่วกระดูกหมูนะคะ ป๊าป๊ากินไปแล้วก็เลยเหลือนิดนึงแล้วก็แกงหน่อไม้ แกงกะทินะคะแกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง จ้า มาเด้อจ้ามากินข้าวน้ำกันจ้า น้องฟองรอมาม่านะคะ เฮ้ยมันดัง
ปูม
<laughs> มันดังมันเดือดอ่ะ มันเดือดปอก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 
รอประมาณ3 ชั่วโมงแม่
เหรอ มันจะอร่อยเนาะอุ้ย <laughs> ว้าวอันนี้เขาบอกเขาต้องเอาอันนี้ออกไม่ใช่หรอ เออ เอาออกสิ
แม่กลัวร้อนเนาะ
เออเรากลัว ก็เห็นเขาต้องเอาอันนี้ออกด้วยนะเห็นเขาบอกอะแต่จะได้แบบว่าเออ นี่เห็นไหมว้าว สนุกสนุกว่ะสนุกกว่ากินอีกก็คือการเล่นนี่แหละ
ตอนนี้ น่าจะไปเดินป่าเนาะ
ใช่ใช่ สะดวกมากเลยนะ
ไปเดินป่าคงสนุกอะ
ไม่ต้องต้มน้ำร้อนนะคะ
เอาน้ำตกอะ
อืม น้ำที่น้องใส่เข้าไปเมื่อกี้น้ำเปล่าธรรมดาเลยนะคะน้ำอุณหภูมิห้อง <laughs> เผ็ด
ใช้น้ำตก
อุ้ยแต่อร่อย คั่วกระดูกหมูอร่อยมาก เผ็ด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  โหแค่กินน้ำแบบแตะลิ้นนิดเดียวอะ ชักอะมีชัก แซ่บ ข้าวเที่ยงจ้ะ
แม่มันร้อนเว้ยร้อนจีเลย
ข้าวเที่ยงกับข้าวเช้ารวมกัน
ลองจับดิ
อุ่นๆเออร้อนร้อน แอบดูมันดิ อึ๊บว้าว
นี่มันกำลังเดือดเนี่ย
โอ้ยแต่ยังไม่สุกหนู
มันเพิ่งทำ
มันเพิ่งร้อนเนาะ
อืม
แล้วอีกอย่างเราคือเราอยากชิมรสชาติมันนะคะว่า มันอร่อยไหม คือความที่มันแบบเนี้ยมันก็ตื่นเต้นไปอย่างหนึ่งแล้วนะคะแต่คราวนี้เราก็เลย อยากชิมรสชาติว่ามันอร่อยไหมมันแซ่บบอสินะคะมันแซ่บบอแบบว่า ซื้อมากอะ ถ้วยเท่าไหร่นะ3 ถ้วย100นะทุกคน
อืม
ซื้อมานะจ๊ะนี่ไม่ได้ขายเด้อไม่ได้มาขายเด้อ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่ามาขายนะไม่ได้ขายนะ จริงๆอะเขามีมานานแล้ว แต่เรายังไม่ได้ลองนะคะ หลายๆคนก็ เคยกินแล้วแหละ แต่เราน้องฟองอยากลอง เผ็ด เดือดใหญ่เลยพี่ฟองเอ้ย
อยู่ดูควันดิ
เหมือนอยู่ในหม้ออ่ะเหมือนอยู่ในหม้อต้มอ่ะ
อุ้ยร้อนจี เลย
ใช้ได้เลยเนาะแบบว่าชอบแบบสมมติไปแบบไปแคมป์ไปอะไรเงี้ย อันนี้ก็มีแต่อันเผ็ดๆ หนูกินรสอะไรลูก
ชาบูน้ำดำ
ชาบูน้ำดำ นี่น้องกินรสนี้นะคะ ชึบ มาดูรอดูหน้าตาน้องฟองใส่ ลูกชิ้นจ้ะลูกชิ้นไป3ลูกเพิ่นโบมักกินลูกชิ้นน้องฟองอะแล้วก็ไข่1ใบนะคะ เดือดมากเลยอะชอบเสียงจังเลยอะ ถ้าหน้าหนาวเนาะ หน้าหนาวแบบ คือเราไปแบบเรียกอะไรอะ ไปอยู่บนดอย จริงๆวันนี้ไม่อยู่บนดอยมันก็หนาวนะอยู่หน้าบ้านเราก็หนาวอ่ะปีเนี้ยเนาะปีนี้หนาวหนาวนะจ๊ะ
อืม
หนาวทุก ประเทศไทยเนี่ยทุกจังหวัดเลยแต่ว่าภาคใต้น้ำท่วมเนาะอันนั้นอ่ะ แต่พูดถึงถ้าภาคอื่นๆก็หนาวจ้ะปีนี้เพราะว่าที่บอกว่าหนาวเพราะว่าทุกปีมันบ่หนาวทุกปีนี้พัทยานี่ไม่หนาวเลยนะคะบ่หนาวเลยจ้ะแต่ว่าก็เย็นอากาศแบบคือ เย็นก็แค่ตอนเช้ากับตอนเย็นนะเนาะตอนกลางวันก็ร้อน แดดเปรี้ยงเลย แต่ปีนี้ค่อนข้างหนาวจ้ะ
รอดูเมษา
ยิ่งบ้านยายเนาะนครพนมเนาะโอ้โหแบบ เขาเรียกอะไรอุณหภูมิอะองศานะคะตัวเลขหลักเดียวอะแบบ8องศาก็มี9องศาก็มีอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าหลักๆก็ประมาณ10 12 10 7 10 18 10อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเช้าๆก็ประมาณ8องศา9องศาอย่างเงี้ย หนาวถือว่าหนาว แล้วลม มันหนาวมากเพราะว่ามันมีลมนี่แหละ ปีนี้นะ เผ็ด นี่รอดูน้องฟองแล้วเนี่ย รอหนูดูรอ <laughs> พูดผิดพูดถูก รอดูของน้องฟอง ไก่จ้ะ อันนี้ซื้อมานะคะ ก็เลยบ่ค่อยแซ่บ ถ้าแม่นเจ้าของเฮ็ดอะสิแซ่บกว่านี้พะนะ <laughs> อ่ะจริง เนาะแม่ทำกับข้าวอร่อยเด้อ ยองเจ้าของ แล้วตอนเย็นจะทำอะไรกินเนาะเรา ไก่
คิดไม่ออก
ไก่ ไก่ เดือด เดือดใหญ่เลยอ่ะ แอบดูอีกทีนะ
ร้อนปะ
ว้าวอุ้ย
อุ้ยจะสุกแล้วเอ้าร้อนร้อนเหรอ
ดีดีดี คือแบบมันกำลังต้มเลยอ่ะหนู กี่นาทีแล้วนี่
ไม่รู้ไม่นับ
เออลืมดูนาทีเลย วิดีมากเลยอ่ะ
ไข่สุก
อ้าวไข่สุก ไข่สุกทุกคน ไข่แบบไข่เป็นกำลังแบบไข่ดาวอ่ะ ดีงามอ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูค่ะ ตอนมันใกล้จะสุกอีกทีนึงเพราะว่า น้องน่าจะชอบกินสุกๆ กินไข่สุกๆ น้องแมวกินข้าวอย่างหลังบ้านอ่ะ
เห็นแล้วกินเสร็จหายไปไหนไม่รู้
เที่ยวเที่ยวโตแล้ว เลี้ยงแมวไว้จะหลังบ้านว่าไม่เลี้ยงหรอกจ้ะแบบว่า แมวแบบว่าเขาไม่มีบ้านอยู่เนาะแล้วก็เลยน้องฟองก็เลยเหมือนประมาณว่าให้อาหารหย่อนอาหารให้กินนะคะ
น่ารัก
เผ็ด <laughs> หาชั่วโอ้โดน โอ้ยหนูอย่าเล่น ยังน้ำร้อนลวก
มันบุบบับเลยอะ
มันเดือดแรงจริง เหมือนต้มเดี๋ยวมาต้มแบบ ที่เปิดไฟแบบนี้เลยอะ เสียงเดือดแบบ
เดี๋ยวนี้แม่งดีเนาะไม่ต้องมี
ใช่
ไม่ต้องมี น้ำร้อนไม่ต้องมีอะไร
ใช่ สุดยอดอะ อันนี้ให้คนที่คิดเลยนะ แบบยกนิ้วให้เลยอะ
อืม
สุดยอด โอ้ยอันนี้เผ็ดค่ะกินบ่ไหว เดี๋ยวกินไปกินมาก็หมดเอง สงสัยอยากจะนอนต่อ
ใช่เลย
อากาศมันดีเนาะ วันนี้อากาศดี อยากไปเที่ยวเนาะ
อืม
ไปไม่ได้นะคะ
เดือนหน้าปลดล็อกแล้ว
เดี๋ยวโควิด
เดือนหน้าปลดล็อกแล้ว
ปลดล็อกก็ต้องระมัดระวังตัวนะลูกแบบบางทีนะถ้าปลดล็อกปุ๊บ คนบางทีคนก็โหไปกันแบบ
แต่ตอนนี้เขาก็ไปกันลูกเขาแบบไม่สนใจเลย
เหมือนอัดอั้นน่ะ ใช่ไปได้นะไปได้แต่ถ้าเขาไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรนะเหมือนมีตรวจแบบ
อืม
พัทยาก่อนหน้านี้นี่เขาตรวจเลยนะคะเขามีด่านตรวจเลยอ่ะยิ่งตอนช่วงแรกอ่ะเขาตรวจบัตรประชาชนประมาณว่าคือถ้าไม่ใช่คนพื้นที่เขาไม่ให้เข้าไงเป็นล็อกดาวน์อะเนาะ อันนั้นไปไหนมาไหนยากลำบากจะออกก็ไม่ได้นะคะจะออกพื้นที่ก็ต้องมีใบแบบ มีใบอนุญาตไปขอใบอนุญาตที่เมือง ที่อำเภออะไรประมาณเนี้ยอันนั้นไปไหนก็แบบลำบากไปไม่ได้ ต้องอยู่แต่ในเนี้ย ในนี้ก็ยังไปไหนไม่ได้เลยค่ะเพราะว่ากลัวในนี้คือในพัทยาเนี่ยนะคะ <laughs> ในนี้ในบ้านนี่แหละ แต่ก็เริ่มจะคลายล็อกอะค่ะเริ่มจะแบบว่า ไปไหนมาไหนได้บ้างแต่ก็ต้องระวังตัวอยู่ดีเพราะเผลอไม่ได้ ตื่นปุ๊บนี่แบบลำบากเลยว่าเมื่อไหร่จะได้กินนะ10 นาทีแล้วคุณ
เปิดดิ
ให้พี่เขาดูแล้วหนูค่อยนั่งกินคนเดียว
ร้อนนะ
บ้าบ้าบ้าอุ้ยอุ้ยร้อนจริงๆลูก เออก็ได้อยู่หนูคนดิ เนี่ย อ่ะบัมบึมบึมอุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากินน่ากินเออเอออันนี้มันลงลูกอ่ะทับมันลงข้างล่างอ่ะ
นี่ไง สุกแล้วเนี่ย อะไรอะ
เอาเส้นขึ้นมาแล้วก็ทับให้ไข่กับลูกชิ้นมันสุกไง
มันสุกแล้วเนี่ย
อุ้ยมันมีเห็ดให้ด้วยเนาะ
ดูดิ
เออสุกเลยสุกเลยค่ะถือว่าสุก ว้าว เอ้ยน่ากินอ่ะแต่เราลองชิมรสชาตินะให้น้องฟองชิมให้ดูเนาะ
ร้อนอะ
เป็นจังได้ โอ้ยขาตั้งกล้องฉันโอ้ย หัวทิ่ม เป็นไงแซบบอ แซบยุ
อืมอืมอืม อร่อย
ไหนไหนแม่ลองชิมดิต้องเอาช้อนหนูช้อนแม่มันเนี่ย หูร้อนร้อนแล้วร้อนตลอดเวลาเลย ต้องยกถ้วยมันออกไหมเนี่ยถ้าเราพอแล้วน่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยวมันก็หายเอง
เออถ้าเราเปิดใช่ไหม
อืมเดี๋ยวมันก็หายของมันเอง หมดมันเหมือนมันหมดอะ
อุ้ยอร่อยอร่อยแซบแซบจ้าแซบหวานหวานเนาะ
หวานหวาน
ชาบูน้ำดำซื้อมากี่รสจ้ะ มันสะดวกนะคะถ้าใครไผ่แบบว่าเดินทางเนี้ยค่ะแต่ถ้าอยู่บ้านก็ต้มเอาจ้ะ <laughs> ถูกกว่า <laughs> ถูกกว่าเนาะ
ร้อยได้เป็น
เออร้อยได้เป็น
โอ้ 10 กว่าซองอะ
สองแพ็คใหญ่ๆเนาะ2 โหลใหญ่ๆพอละจ้ะ100แต่นี่เพื่อความสะดวกแล้วจ้ะไผ่เดินทางแบบว่า เอาน้ำปกติเนี่ยค่ะ เทลงไปได้เลยจ้ะ ง่ายมากๆ นะคะ ไปแล้วค่ะพี่ๆ มื้อนี้เนาะค่ะ มาต้ม ให้น้องฟองมาต้มอันนี้ให้เบิ่งค่ะ นั่นแหละ แต่ทุกคนก็หลายคนก็เคยกินแล้วค่ะ แต่เราอยากให้ดู <laughs> ไม่มีอะไรมาก ไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้พวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ส้มโอแล้วก็น้องฟองด้วยนะคะ ไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย